เป็นสิบประสาน น้ำน้ำดีมากจัง สมัครเป็นแฟนฟันตา จะมีเวลาให้พี่บ้างไหม
ไม่ใช่พี่อันนั้นเขา
เทวดา ขอนะขอ จุ๋ย อ๋อเหรอ อยากจะเชิญเทวดา สารเทพภาลักษ์ปู่เจ้าสมิงพายสำโรงสมุทรปราการ มาประจน้ำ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  ไอ้มัวแต่งหน้าน้ำลายกูแดกกันเนี่ย ไล่กลับบ้านแม่งเลยชาติชั่ว
นี่ด่าใครชาติชั่ว
ด่าหมา
เอาตังค์กูขึ้นมาเลย
ว่าพูดเล่น มึงจะพูดดังทำไมวันที่คนก็รู้หมดหรอก กูเห็นมึงสวยนะเนี่ย กลัวมึงมาโชว์มึงจะคิดเป็นอย่างอื่น อะไรวะนาค ตอนนี้เชิญเทวดาไอรอนแมนสปุกซุปเปอร์แมนอะไรมาอยู่ที่นี่หมดแล้ว มาอยู่ที่นี่หมดแล้วเพราะนางรู้ไหมว่าคนที่ทำบุญร่วมสร้างตักบาตรร่วมขันกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนเกิดมาชาตินี้ เกิดมาชาตินี้ก็ต้องเป็นเนื้อคู่กันก็ดูอย่างพ่อนาคกับแม่นาคนะที่ มีความสัมพันธ์กันจนเกิดมาเป็นนาคที่จะต้องทดแทนบุญคุณ